สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับผม ตอนในขณะนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับ เก็บของแล้วแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องแต่ถาคนยกลังมายกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผม หลังจากที่เราทำการแสดงเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งน้องชายผมก่อน ว่าเป็นจังไดแน่ล่ะเดี๋ยวนี้เก็บของแล้วแล้วไปนะครับผมเสร็จเนาะบัดนี้เนาะครับ
แยก
สวัสดีครับน้องตันครับ
ครับสวัสดีครับ
ยื้อพักกันยื้อไปแล้วครับผม เก็บแล้วนะครับแม่สีครับ
จ้า
เก็บเสร็จแล้วนะครับผม
เอาเนี่ยเอาตีแผ่นแล้ว
โอ้
เอาให้แล้วตี
ทิปครับผม อันนี้พี่เปานะครับ
ว่าค่าแรงใจไปแล้วค่าแรงจ่ายไปแล้วให้อันนี้ให้
อันนี้พี่เปาให้ทิปครูศรีนะครับผม ขอบพระคุณครับ พี่เปา นี่ เป็น
ถ้ากูดีปานนี้ก็
เขาเรียกว่า
ถ้าปานนี้กูดีปานนี้ก็เทกูอยู่ว่าซั่น
ผู้อุปการีของผม <laughs> บุปการีของผมเลย
สิเท สิเทกูค่ะให้บอกแน่
อีเท่ไปก่อน
เทกูให้บอกแน่
เท่อย่างอื่นนะมันไปใส่ล่ะ บอกเจ้าของเต็น
ไม่เขาเก็บแล้ว อันนี้เขาอันนี้แล้ว
มา
เขาหมดหน้าที่แล้ว
อ๋อหมดหน้าที่แล้ว
ต่อไปก็ให้แม่รับผิดชอบ คุณแม่เขาคุณแม่ของน้องไอ้น้องฟิล์ม
น้องฟิล์มน้องกริม
แม่ค่ะ
นะครับ น่าจะไปอันนั้นมันว่า
แม่น้องฟิล์มสิมีเต้นกะสร้าง แต่ว่าก็บ่มุมมาสิงอยู่เต้นพี่เปาคือเก่า
แมน พี่เปาบอกแล้วว่ายังไงให้ไปอยู่กับผมใช่ไหม
ไปไกลปานใดมันก็แล่นมาหม่นอยู่เต้นข่อยบักฟิล์มหั่น
อืม พี่เปาบอกว่าให้ไปอยู่ที่เต็นท์ผม
มันไปไหนมึงเปลี่ยนเต้นกับกูบ่ฉันวางสิล่ะฉันบอกฟิล์มมึงเปลี่ยนเต้นกับกูบ่มึงมาเต้นอยู่เต้นกูกูสิไปอยู่เต้นมึง
นี่ อืม เดี๋ยว
แม่นหักกูหลาย
สิสั่งแม่สั่งคู่สีไว้
บ่แบบว่าอยู่เทิงรถกับกูตลอด24ชั่วโมงเบิดมื้อบ่เบียกูบอกคือใด
สั่งคู่สีไว้เลย บอกว่าให้ไปกางเต็นท์เลย
โอ้ยแม่นเจ้าไปแยกบอกฟิล์มอยู่ประมาณ100โลกะสร้าง มันมาคือเก่า
เพราะว่า
คลิปนี้ตั้งชื่อเลย พี่เปาเว้าพื้นบักฟิล์ม
<laughs>
บอกไปเลย ให้คนมาเบิงอยู่นี่
เหมือนพ่อลูกติดเหรอ
ติดบักคักแมน
โอ้โห เป็นแบบเหมือนพ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน
พอลูกอ่อนยิ่งกว่า
นะครับผม
หมายถึงว่าบักฟิล์มน่ะมันท่านได้เศร้านมเด้
มันท่านยานม
แมนฮะยา
<laughs> ครับผม
คลิปฟุกคลิปนี้ไปพิมพ์เลยว่า
ว่า
พี่เปาเว้าพื้นฟิล์ม
อืม พี่เปาบอกพื้นฟิล์ม
ใช่
โอเคครับผม นี่ ปากไม่สิ้นกิน
จะไปขยายความให้ข่อยบอกผู้เดียว
โอ้แมน
ให้ข่อยบอกว่าพี่เปาพื้นฟิล์มคนอื่นห้ามพูด
เขาเรียกว่า
ถ้าคนอื่นพูดทัวร์จะลง
ใช่
แต่ว่าพี่เปาพูด
พี่เปาพูดไม่เป็นไร
ทัวร์ไม่ลงหรอก แต่ว่าระเบิดจะลงแทน
ฮะมันปรมาณูเลยไหมพี่เปา
เอารถที่ใส่นี่
รถผมอยู่นี่ใกล้ๆนี่ ใกล้ๆนี่จะว่าวันนี้เราจะออกไปพร้อมกันใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะออกไปพร้อมกันแล้วก็ไปหาวัดนอนใช่ไหม เราก็จะไป
ใช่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 
หาสถานที่ไปทำคอนเทนต์
วิใครทิ้งทองไว้ให้อ่ะ
ว้าย
อันนี้
เฮ้ย
ของสมนาคุณสำหรับแม่สิริมากางเต็นท์ให้เรานะฮะ
ครับเอาให้แม่ซีแล้วครับผม
สร้อยคอทองคำหนัก10 บาทแล้วก็3 บาทนะครับ อันนี้
แม่แต่ในตรง
ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ไล่
มันพีคตรงนี้ มันพีคตรง
บอกผู้ใดเขียนไว้กูบอกเกี่ยวด้วยเอาไปย่าย ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ไล่จริง
ครับผมไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะครับ
จำนำไม่ไล่ราคา
อ่าฮะ ให้เป็น
ไม่ไล่ราคานะ
เป็นของสมนาคุณไปเลย
สมน้ำหน้าคุณไปเลย เอาไปทางคุณจะไป
เอาผมคลิปนี้
น้ำ
คลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่า พี่เปาเว้าพื้นฟิล์มนะครับ พูดพื้น ใช่ไหมครับพี่เปา นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมภาพเบิ้ง บ่ต้องถามถึงน้องชายผมครับน้องชายผมน่าจะ ไปขึ้นรถไป อันนี้แล้วนะครับ ไปนอนไปพักผ่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงอันมื้อนี้น่าจะได้เป็นคลิปที่2นะแต่ผมจำบ่ผิดนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศหน้าหลังเวทีนะครับผม ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ตายเยี่ยใส่ปากเลย
เรื่อยๆนะครับผม
ถึงไหนไปทางใดเลยล่ะ
เดี๋ยวผมนำหาน้องๆผมก่อนที่ติดรถมานำกันมานี่ ว่าไปอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องครับ นำหาเบิ่งกัน จักไปอยู่ไสนี่ดิ พ่อกันละ สตาร์ทรถติดแล้วครับ รถสตาร์ทติดแล้วไปสตาร์ทไปถ่ายแล้ว กันไว้ กันไว้ดีกว่าแก่
มื้อนี้ได้ลองป่ะเลยล่ะ
มื้อนี้ไม่ได้ลองคือเขา
เหมือนกันเลย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไป
ไปอะไรแล้ว
เอาอะไรทีแล้วครับผมแล้วก็ฝ่าไป เสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไป นี่ครับผมกองลั่ง มะฮือมาเลยนะครับกองมะฮือมาเลย
มาจับเส้นใจกันมาสิ
แมน
กำหนดเข้าไปหลังเวที5 6ประมาณ5 โมง
พี่เปาบอกยัง ฮะพี่เปาบอกหรือยังว่าเราจะไปพร้อมกันออกไปพร้อมกัน
ไม่เอา
พี่เปาบอกว่าพี่เปาสิพาไปหาหม่องนอนไปนอนญี่ปุ่นเลยครับยิ่งเงาเลย เดี๋ยวเฮาสิไป หาหม่องนอนบ่ว่าสิเป็นวัดหรือว่าสิเป็นเอียงก็ไปเบิ่งเอาทั้งหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
พี่เปาแล้วไป
พี่เปาแล้วแล้วครับพี่เปาเขาไปเครื่องรถแล้วนะครับผม เออย่างมาน้ำข่อยเฮ็ดหยังละบาดนี่
จมน้ำได้ป่ะ
ไอ้ลามยังได้ล้างน้ำ น้องตันได้คลิปครับมื้อนี้
มีคลิปเดียวครับ
อ่ะ
เขาจะฟื้น
ไอ้คลิปที่สองไงนี่
ผมไม่ได้ฟื้นจากใคร
บ่
อันนี้มันว่าเป็นตมด้วย
มันมาหยัง
ตม
ครับผม เราก็สตาร์ทรถไว้เรียบร้อยนะครับผม กันพลาดนะครับผม เพื่อว่า รถ มันบ่ติดนะครับ ใน วันนี้ผมก็จะรับบทเป็นโชเฟอร์นะครับให้น้องๆนะครับ หรือว่าสิเป็นลังสีมันกับบ่ฮู้นะครับเพื่อลังสีมันอยากขับรถผมก็ปล่อยให้น้องขับไปนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราต้องเดินทางไปที่ ปราจีนบุรีนะครับแม่นบ่ปราจีนบุรีแม่นบ่ ปิดหลังรถไปเลย เอามาใส่อันบ่อหลังน้ำที่ล่ะมันยังไง โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราเก็บของ สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมเตรียมตัวเปิดสร้างรายได้นะครับผมเพราะว่าถ่าย AI สแกนนะครับผมเพราะว่าช่องของผมนะครับตอนนี้
น้องกดไปไหน
ครบ 4,000 แล้วนะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับผม
ผมหลุดประเดี๋ยวท้ายใช่ไหม
แม่นครับมื้อนี้ได้ยักคลิปเลยนี่ได้ยักคลิป อาจูได้ยักคลิป
อาจูว่าได้จะคลิป
นาน
โทรศัพท์ดังตุ้มๆอยู่เว้ย
เดี๋ยวต่อไปนี่อยู่ในสุดตอนเต้นงาน
เออไล่สดตอนนี้นะคุยกันก็พอแม่เพิ่นบอกไอ้พวกกินเดี๋ยวมันสิอ้วน
ตาดูเด้อเจ้าจะจอดกินเขา
ครับผมคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมช่องฟลุ๊คพงศธรลำเพลิน Official แล้วก็ช่องของเดอะแก๊งของพวกเรานะครับช่องขวัญชยางคุณลำเพลิน Official แล้วก็อาชูลำเพลิน Official และ รังสิมันลำเพลิน Official นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ